สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปตัวนี้จะมาเวลที่ลั่วหยาง dungeon ชั้นสุดท้าย ซึ่ง ตอนแรกเคยมาแล้วอัดไม่ค่อยโดนพอดีว่ามีหน้ากากก็เลยลองมาลองเหมือนเดิมเหมือนหน้ากากนะฮะคือ เวลามันอัดไม่โดนเราก็ ไปเวลไม่ได้ พอมีหน้ากากซึ่งมันเพิ่มความแม่นยำ15 ก็เลยมาลองต่อก็คือเริ่มอัดตัว เจ้าหมาป่าถือพัดนะฮะมนุษย์นะ มนุษย์หมาป่าเดี๋ยวเข้าไปคงเห็นเขาเรียกว่าหมาป่าจิ้งจอกอะถือพัด โดน นะครับเมื่ออัดโดนเนี่ยมันก็จะสกัดเวลามันใช้เวทจูก็คือเวทสายฟ้านะ เวลาใช้เวทสายฟ้าถ้าเราอัดเขาโดนเขาก็จะสกัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซื้อ การ์ดมาลองด้วยนะครับ หมดงบไปอย่างกัน ตอนนี้งบในตัวพ่อค้าเหลืออยู่ 200,000 กับกาต้าน้ำ1อัน การ์ดใบนี้เป็นการ์ดมังกรไฟ ซึ่งคงจะเหมาะกับผมมากกว่านะ ผมก็อยากได้อยากลองนะ คือเราเป็นสายใส่Hunter Fire นะครับ ซึ่งมาดูดเลือดเราก็อยากได้ชุดที่มันเข้าเซตกันก็คือดูดเลือดด้วย เมื่อกำจัด monster ตาย 1 ตัวนะฮะจะยกเลิกการเด้งเลือดปกติ ซึ่ง เราไม่ใช่สายที่ อัพวิทนะครับ การเด้งเลือดของผมปกติตอนนี้ก็คือ 20 นะครับ 20 เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ใช่สายวิทเนี่ย ยกเลิกการเด้งเลือดเนี่ยไม่เดือดร้อนนะ เพราะว่าค่า monster 1ตัวเนี่ยได้ 100 ก็ถือว่าคุ้มกว่า บางที monster ตาย 1 ตัวเนี่ยเด้งเลือดไม่ถึง 60 นะครับ แล้วก็ อันนี้ซื้อมา3ล้าน2นะการ์ดนะเฉพาะการ์ดนะครับเขาขาย3ล้าน5ที่เห็นวันนี้นะ วันอื่นอาจจะขายแพงกว่าหรือจะถูกกว่านี่ผมไม่เจอนะ คือวันนี้อยากจะซื้อแล้วเห็นเจอขายอยู่ในราคาที่พอรับได้ก็เลยสิไปขอต่อ จาก3ล้าน5เหลือ2ล้านนะครับเหลือ3ล้าน2 2ล้านเหลือ3ล้าน2ก็ซื้อมาตกลง แล้วก็เสื้อนะครับเสื้อสำหรับสายเราที่ไม่ใช่วิทเนี่ยมันก็คนที่อัพวิทนะครับอัพวิทเนี่ยมันจะได้การแบกน้ำหนักด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใช่สายพ่อค้าเนี่ยนะถ้าเป็นวิทเนี่ยมันจะเพิ่มแบกน้ำหนักด้วยถ้าไม่ได้กดไอ้เจ้าใบเพิ่มน้ำหนัก200นะผมไม่ได้กดเพราะผมไม่มีปัญญาไปซื้อนะใบละ 2-3 ล้านนะฮะผมก็เอาตามมีตามเกิด ก็ต้องหาอะไรที่มันเบาๆใส่นะครับเบาๆซึ่งเสื้อตัวนี้ตอนที่ไม่มีรูก็ขายอยู่ที่ 1.3 ล้านนะครับ1ล้าน3แสนซึ่งเมื่อคิดแล้วก็น้ำหนักที่แค่ 60 นะครับแล้วก็ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งมาเป็นโค้ดนะครับพลังป้องกัน 40 แล้วว่าน้ำหนัก 30 เบากว่า แต่ว่าเฉพาะตัวนั้นนะถ้าไม่บวกนี่ก็ขาย 1 ล้านแล้วนะคือบวกลบไม่เกิน 800,000 ต่ำสุดที่เคยเห็นประมาณ 8-9 แสน นะครับ แล้วก็ถ้าบวก 5 นะครับขายกันนู่นอ่ะ 2-3 ล้านนะครับ3 ล้านเป็นอย่างน้อยนะ3 ล้านเป็นอย่างน้อยบวก 5 นะ เพราะฉะนั้นก็บวก 5 มันก็ได้เท่าไหร่เป็น 4 พลังป้องกันเป็น 45 ใช่ป่ะเพราะว่าพลังป้องกันพื้นฐานมัน4มัน40นะครับ45 ส่วนตัวนี้ขายอยู่ที่1ล้าน8ผิดตัวเลขมูลจริง สมองมันคิดแต่ว่าปากมันไม่พูด <laughs> ปากมันพูดไปอย่างอื่น1.3 ล้านนะครับก็ได้พลังป้องกันบวกอีก7ก็เป็น44นะน้อยกว่านั้น1นะแต่ว่าขายถูกกว่าเยอะนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งเขาขายแค่บวก5นะครับแต่ว่าพลังป้องกันมัน42เป็นโค้ดนะโค้ด บวก5ป้องกัน42บวก5ก็เป็น47นะครับแรงกว่าตัวนี้3นะฮะแต่ว่าตัวนั้นเขาขาย 1.2 ล้านนะครับถูกกว่าก็จริงแต่ว่าน้ำหนักมันเยอะกว่านะครับน้ำหนักมัน120นะครับ เรื่องน้ำหนักนี้ก็มีความสำคัญนะครับสำหรับคนที่บรรทุกน้ำหนักได้เยอะก็อาจจะมีผลนะเวลาซื้อก็ดูด้วยนะครับ วันนี้จะไปเวลที่ ชั้น 3อย่างที่บอกนะฮะแต่ว่าก่อนที่เวลนะครับก็มีคนถามเรื่องไปชั้น4นากายังไงนะครับผมไปศึกษาข้อมูลแล้วยังไม่ทำคลิปนะเดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะครับแต่คนที่อยากจะรู้ว่าไปยังไงคือ1ไปดูของคุณที่ผมไปเจอนะคือคุณ YouTube กมันเวนะครับลองพิมพ์ชื่อว่า YouTube กมันเวใน Google นะครับแล้วก็คลิปณตอนนี้คือวันที่20 20เท่าไหร่วะ ดูปฏิทินก่อนลืม28ใช่ป่ะ วันนี้ยังไม่ประมาณเที่ยงคืน28นะครับ ก็เที่ยงคืนแล้วก็ได้29เอ้ย28นะ28 YouTube กับมันเวในคลิปของเขาน่าจะอยู่ประมาณตัวที่4ล่าสุดนะครับลองไปดูนะเขาตั้งชื่อไว้ชัดเจนว่าเวล80ถึง99แล้วก็นากาชั้น4นะเขาเขียนมาชัดเจนเขาก็จะแนะนำนะครับส่วนตัวผมยังไม่ทำนะครับยังไม่ทำแล้วก็เพื่อนที่ ซิปถามว่าไม่ใช่ซิปสิโอ้มาถึงเลยเพื่อนที่ถามว่า ก่อนย่อนนั้น จะเอากาตาธาตุอะไรไป ดี <laughs> ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงคือผมทิ้งข้อมูลไว้ให้แล้วนะครับก็กดข้อมูลเข้าไปดูได้นะเพราะว่าในกอนก้อนมันมีทุกธาตุอ่ะมันมีดินอันนี้ขอตื้อพูดก่อนเดี๋ยวค่อยเข้าชั้นล่าง มันมีธาตุดินมีธาตุลมมันมีธาตุ ดินลมแล้วก็มีอีกธาตุอะไรจำไม่ได้ละ น้ำเหมือนไม่น่าใช่ ดินนี่เป็นตัว ต้นไม้ลมนี่น่าจะเป็นตัวผีเสื้อนะครับแล้วก็อีกธาตุหนึ่งตัวอะไรไม่รู้ เพราะฉะนั้นการจะเอามันไปก็กาตาธาตุก็ดูเอาแล้วกันนะครับเข้าไปดูข้อมูลเอานะ ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะผมบางทีผมพูดผิดพูดมั่วนะผมก็ลืม โอเคนะครับผมมาถึงแล้วเมื่อกี้ใช้ไปแล้วเดี๋ยวจะเวลที่นี่ประมาณ30นาทีนะครับไม่รู้ว่าจะเร่งความเร็วหรือไปเรื่อยๆสำหรับคนที่ถามนะครับว่าผมนี่ไอตัวนี้ตอนนั้นที่ผมโดนจูตายจำได้เลยแต่ตอนนี้อัดโอ้ยังวืดๆอยู่ฮะแต่ว่า ในโอกาสที่จะโดนมันสูงแล้วนะครับเมื่อโอกาสโดนสูงเนี่ยผมจะสามารถสกัดการไล่เวทของเขาได้นะฮะ เวลาเขาไล่เวทถ้าเราอัดเนี่ย มันจะสงัดว่ามันจะสะดุดนะฮะ ก็หวังมันอย่าวืด ในช่วงที่ไล่เวทนานนะนานแล้วก็ที่นี่ monster ค่อนข้างจะบางนะครับบาง นะครับบาง แล้วก็ ที่จะมีราคาอยู่ก็คงเป็นบูธแต่ก็คงไม่เจอบ่อยๆก็คือไอ้เจ้ากันส่วนที่ตัวนี้ก็มีราคาในด้านของการ์ดนะครับ ก็เห็นคนขาย10 กว่าล้านนะครับก็คงขายไม่ออกถ้าขายออกก็โคตรเทพอ่ะ นะ ที่เหลือ รู้สึกทำไมมันกระตุกกระตุกอ๋อใส่เครื่องเราเปิด เอา แล้วก็อย่าเดินห้าวนะอย่าเดินห้าวคืออย่าเดินปุ๊บปั๊บค่อยๆเดินนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนั้นมัน ใช้เวทอาจจะโดนลุมได้ ส่วนเจ้าตัวนี้ชอบมี Sonic แล้วก็มี critical นะครับ critical 1,800บ้าไปแล้ว ติดมาทีนี่ก็ ติดประจำด้วยนะบ่อยๆนะตัวนึงแทบจะโดนนะ 2-3 ตัวโดนทีนะ critical โอ้ มุด การได้การ์ดมังกรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการโจมตีปกตินะ มุดกิมทูธเนี่ยผมว่ามันคงไม่ติดอ่ะ หมายถึงว่าคงไม่ได้ฮะ แต่ว่าดูดเลือดได้อยู่นะ หมายถึง การทันเดอร์ไฟนะครับใช้ได้อยู่ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับมาเวลให้ดูเฉยๆไม่ใช่มาเวลให้ดูนะผมอยากมาเวลแล้วผมก็อยากถ่ายคลิปไปด้วยนะแค่นั้นเองนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้อยู่ข้างล่าง2ตัว เอา ขึ้นมาสิ ยึกยึกยักยัก เดี๋ยวก็ตายให้ดูนะ โซนิก <laughs> โซนิกมันติดนี่ผมตายหรือเปล่าไม่รู้เลยผมไม่แน่ใจ อ๋อเดิน น่ะมาแล้วอ่ะ มาแล้วอาจสิ ก็ถือว่าโอกาสที่ผมจะวืดนี่ก็ รับได้นะคือมันสกัดเวทได้อะ แล้วก็ถ้าเจอรูมก็มุดนะเพราะว่ามันมองไม่เห็นก็โอเคครับ โซนิกติดไหมไม่ติด คือเวลาโซนิกผมจะกะจังหวะแล้วมุดแต่พอดีถ่ายคลิปแล้วโอ้เครื่องมาเรามันไม่แรง นะก็หวังว่ามันคงจะไม่ขึ้นจอฟ้านะ <laughs> ไม่แรงเพราะว่าขึ้นจอฟ้ามานี่หงิดเลยหงิดเลย เมื่อเที่ยงขึ้นจอฟ้ามาแล้ว ตึบเลยตึบเลย ไอ้พวกนี้ไม่น่าห่วงนะกระจอกนะกระจอกแล้วคนที่จะมานะผมเลเวล80แล้วนะสำหรับเพื่อนนี่ก็มันผมว่ากระจอกแต่ว่าเพื่อนมาไหวหรือเปล่าผมไม่รู้นะมาดูเอาเองแล้วกัน <laughs> กลัวโซนิกหลบอ่ะ คือบางจังหวะมันหลบไม่ทัน กลัวมันติดฮะ หลบไปก่อนดีที่สุด ติดมานี่อ่ะ เจ๊งบงนะเดินใหม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเวลไปเรื่อยๆ ครึ่งชั่วโมงนะ ตอนนี้เวลเท่าไหร่วะ ก็ดูเวลไปด้วยแล้วกัน เพราะว่า โอ้ มอนมันน้อยนะครับ ก็ไม่อยากจะคิดเวลสักเท่าไหร่นะ แค่คิดซะว่าผ่านไปเท่าไหร่เนี่ย 5 นาทีก็ ตีซะ 88 นะครับ 88 เปอร์ 5 นาที แม้ว่าตอนนี้ยังคูณ 150% แต่ว่ามอนในที่นี้มันเบาบางนะครับ แต่ว่าผมปรารถนาที่จะมีโอกาสลุ้นการ์ด แล้วก็มีบอลกันให้ลุ้นบูทนะ ก็ มอนจะแม้ว่ามอนจะบางมันก็โอเค ก็คิดซะว่า เพลินเพลิน เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยไปนะครับ ค่อยไปนากาชั้น 4 นะ ค่อยไปลอง พูดถึงนากาชั้น 4 นะ คนที่ของคุณ YouTube กับมันเวเขาว่าไปที่ชั้นนากานะครับ คือชั้น 3 ใช่ป่ะ นากามันอยู่ชั้น 3 นะ ไอตัวที่เป็นนาฬิกาเนี่ยนะครับ ชั้น 3 ที่ โอ้ ลืมหลบมัวแต่พูด ลืมหลบโซนิกบูม โซนิกมาตายหาสวย โอ้ ที่ ชั้น 3 นากาด้านมุมซ้ายบนสุดนะ มุมซ้ายบนสุดมันจะมี NPC ยืนอยู่นะครับ แล้วคนของคุณ YouTube กับมันเวเขามี กุญแจนะครับ เป็นกุญแจทองนะ กุญแจทองไปคุยนะครับ โอ้ 2 ตัว เมื่อไปคุยแล้วเนี่ย ก็จะ มีให้เลือกว่าจะไปชั้น 4 ไหมนะครับ ก็เลือกไปนะครับ <coughs> กับ NPC ที่มุมซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนสุดนะ เมื่อไปแล้วมันก็จะคุยแล้วก็จะดึงโอ้ 2 ตัว ดึงไปเลยที่ชั้น 4 ที่จะลงไปดีไหมเนี่ย ลองไปดูนะครับ แต่ในข้อมูลที่ผมไปดูอีกอันหนึ่งเขาบอกว่าต้องลงไปที่นู่นนะครับ ไฮด้าแดง ที่ มุมขวาล่างในแผนที่ไฮด้าแดงนะครับ ทำไมมันไม่ยืนด้วยกัน มันคงยืนด้วยกันนะฮะ แต่ว่าผมไม่เห็น ยังไม่ทดลองนะครับว่า Green Tooth มันเป็นถือเป็นการโจมตีปกติหรือว่าเป็นการโจมตีแบบอื่น เพราะว่าการ์ดมังกรที่เพิ่มเลือดตัวละ100 เมื่อจำกัด monster ได้เนี่ย มันจำกัดว่าต้องโจมตีกายภาพนะฮะ ก็ไม่เข้าใจว่าการใช้ skill ถือเป็นการโจมตีกายภาพหรือเปล่านะนี่ไม่รู้ ยังไม่ลองนะไม่ลอง แต่ว่าตายได้แน่นะฮะ <laughs> ช่วงนี้เลือดไม่ลดเลย อาจจะยังไม่ค่อยโดนเจ้าตัวบอลการมันตีนะ ส่วนใหญ่ผมจะเจอเจ้าบอลการมันตี ผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ผีดิบอะผีดิบผู้ชายนะ ตัวผู้หญิงน่าจะเรียกมูนักป่ะ โอ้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  มาสองตัวเลยมา ไอ้เจ้าตัวนี้มันชอบ มาขโมยนะครับ แต่ว่าในนี้ตัวนี้การ์ดดีที่สุดนะฮะเท่าที่รู้นะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดเซตของโจร และณเวอร์ชันปัจจุบันที่ค่ายนี้เปิดคนเล่น Assassin เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะมีความต้องการที่จะเล่นการ์ดเซตนะครับ การ์ดเซต แล้วตัวนี้มันอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ชุกนะครับ โอกาสที่จะได้ก็ไม่เยอะนะครับ แต่ก็เห็นมีคนบางเจ้านะ ขายร้านละ2ชิ้นอย่างเงี้ย เราก็ นะ ชิ้นละโอ้10 ล้านเนี่ย แพงโคตร ถ้าผมได้มาผมก็ไม่ใส่นะ ผมไปขาย แล้วตอนนี้ทุนหมดด้วย เอามาซื้อมังกรหมด รวมแล้วเท่าไหร่อะ32 กับ 1 3 4 5 4.5 ล้านทั้งหมดนะครับ ทางการ์ดทั้งชุดเสื้อ การ์ด 3.2 ล้าน ชุด 1.3 4 4.5 ล้านทั้งหมด ก็ถือว่า ไม่เท่าไหร่นะ อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ โอเค ส่วนการ์ดมังกรอีกใบหนึ่งมันเพิ่ม SP นะครับ เอาเลือดลดแล้ว กินชุดมันดูยากนะ คือช่วงจังหวะกินชุดมันก็ผมก็มี โอ้ นี่นะ ไอ้ critical ที่ผมว่าเนี่ย เฮ้ย ขอปั๊มก่อน เดี๋ยวมันโซนิกหรือว่า critical มาอีกรอบหนึ่งตายห่า อย่าไปคิดมากเรื่องเลือดฮะ โอ้ นี่นะ คิดมา ปั๊มเข้าไป ไอ้เจ้าตัวนี้มันค่อนข้างจะ โดนเราบ่อยๆ เด้ง critical นะฮะ ดูดไม่ทัน ตัวอื่นไม่ค่อยมีปัญหาฮะ ถ้าไม่พลาดนะฮะ ถ้าไม่พลาด เพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้หันไปกินไว้นะครับ เอาไว้มากินอาจจะกินแค่ขวด2ขวดนะ เพื่อให้เลือดมันเกินสักประมาณ 2,000 ขึ้นมาเท่านั้นพอ ที่เหลือเดี๋ยวมันเด้งเองอะนะ หรืออาจจะมุดดินกินทูตนะครับ ก็เวลเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเร่งความเร็วหรือเปล่า พูดไปเรื่อยๆฮะ โอ้ โอ้ อ๋อ คนไม่รู้หรือบอดไม่รู้อะ นะ มีทำมาเดินยึกยึกยักยัก เดี๋ยวก็ขอฮิวคงไม่ให้ ลืม มัวแต่ไปแซวคนอื่นเขา เกือบโดน นะ มาอยู่อย่างนี้คนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณ <laughs> นะครับ อาการของคนเนี่ยมันดูนิดนึงก็รู้แล้วนะฮะคนน่ะ กับอาการของคนที่ไม่สนใจใครนี่อาจจะดูยากหน่อยนะแต่พฤติกรรมของคนเนี่ยมันจะ เรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมี กิริยาซึ่งแตกต่างจากบอร์ดนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้เล่นจริงๆก็มีอัธยาศัยกันซะหน่อยทักทายกันหน่อยนะ <laughs> อย่าเดินทื่อเป็นบอร์ดนี่เขาเรียกว่าบอร์ดหมด เมื่อได้ buff ความเร็วมาเนี่ยความเร็วผมก็จะเพิ่มขึ้นดีมากเลยนะเพราะว่ามันจะกระฉูดขึ้นไปที่ กระฉูด <laughs> 183นี่ถือว่าดีมากเร็ว โอ้โหอ๋อนึกว่ามียืนอยู่2ตัวตกกระจาย Hunter Hunter ก็มา เฮ้ย Hunter เขามีอะไรของเขาด้วย skill หรือว่ากด buff การ์ด buff ยา เฮ้ยตกใจมา ทั้ง3ตัว พอดีไอ้เจ้าตัวนั้นมันหนี เฮ้ย ไม่กล้าโผล่นะครับกลัวตาย ถ้าอยู่2ตัวไม่กล้านะกลัวทั้งเวทแล้วก็กลัวทั้งโซนิกบูมของมูนักกลัวเวทของไอ้เจ้าตัวเรียกอะไรอะ หมาป่า <laughs> หรือจิ้งจอกมันชื่ออะไร โอ้ ดับการ์ดมาหน่อยสิพ่อจ๋า เดี๋ยวจะพาไปเชิดที่สีลม เฮ้ย นี่ เฮ้ย ไอ้บ้าเนี่ยเวลาเขาเร่งความเร็วมาเมื่อเก็บของเนี่ยไม่ต้องรีบตีนะฮะ เปล่า ปล่อยไว้สักพักเดี๋ยวความเร็วก็หมดนะค่อยตีนะค่อยตี นอกจากว่าเพื่อนจะเป็นเวทนะไปอีกเรื่องนึงนะถ้าเป็นสายกายภาพก็ ถ้าเป็นฮันก็อาจจะโดนนะแต่ผมไม่ใช่ฮันไง <laughs> วืดวืด แต่แป๊บเดียวก็หมดนะครับ ไม่เกิน20วิ ก็ค่อยอัดนะ แล้วก็ต่อให้มันกินการ์ดเนี่ยผมก็เคยไปอยู่ที่มดนะมด เมื่อก่อนเนี่ย ไม่แน่ใจว่ากินแล้วมันหายหรือเปล่า เคยไปอยู่ที่อยู่ที่มดนะครับ มันกินการ์ดไปนะคืนนะคืนแต่ก็ต้องอยู่ที่ว่ามันกินไปเท่าไหร่ด้วยนะเหมือนกับว่า มันกินไปมี limit ประมาณ15ชิ้นเงี้ยถ้ามันกินเกิน15ชิ้นนะครับไอ้พวกการ์ดเนี่ยมันจะไม่คืนนะมันจะคืนเป็นขยะอย่างอื่นแทน โอ้เอาตกใจ นี่ก็มันเดินมาเร็วเหลือเกิน นี่ก็จะฮิวอย่างเดียวเลย จะ buff อย่างเดียวเลย คือบอร์ดเขาตั้ง buff ไหมได้ไหม ผมว่าบอร์ดเขาไม่เสียเวลามาตั้ง buff นะฮะ สอง การตอบสนองเมื่อเขา buff มาแล้วเราขอบคุณเขาเนี่ย เขาจะตอบสนองด้วยสัญลักษณ์เนี่ย มันเป็นจังหวะที่ตรงตัวกันนะ มันไม่สามารถที่จะทำได้นะ บอร์ดทำไม่ได้นะฮะ ถ้าบอร์ดที่จะทำได้นี่คงจะเป็นบอร์ดเทพอะนะ อันนี้ก็ยอมนะ ยอม ยกให้มันเป็นพระเจ้าบอร์ดไป เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เล่นก็มาล่านะ มาล่าการ์ด อยากได้การ์ดเหมือนกัน จะเอาไปขายหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะ หรือจะใช้เอง หรือจะขายก็แล้วแต่ หรือจะมาเวลคนน้อยๆนะ มอนน้อยด้วยคนน้อยด้วยแต่ก็สบาย เนี่ย ไม่ค่อยกล้าขโมยนะ อยากจะเก็บ skill เอาไว้ มันขโมยลำบาก เพราะว่า <laughs> ในระหว่างที่ขโมยเกิดมันใช้ skill นี้ผมกดไม่ทันนะฮะ สมองผมสั่งการไม่ทัน เลยไม่ค่อยกล้าขโมยไอ้เจ้าตัวจอมเวท กับมูนักก็ไม่กล้าขโมยฮะ กลัวมัน Sonic Boom ตาย ขออัดมันก่อนแล้วกัน เลยเก็บเอาไว้ไปมุดดินนะ กินทูตเอา ในบางจังหวะนะฮะ ค่อยๆไปนะ เดินลุมมาตาย ส่วนเจ้าตัวนี้ขโมยได้นะ ขโมยติดง่ายๆก็เลยขโมยฮะ อยู่ไหน โอ้ สองตัว มา ไอ้เจ้าตัวนี้ขโมยง่ายหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ค่อยขโมยนะ กลัว ว่ากันตรงๆนะ กลัว ใช้เวทมานี่ยังคาตายอยู่เลย คราวที่แล้วปูนที่ผมมาลองนะ มันจูผมซะ ไส้แตกนะ เลือดเต็มๆล่วงเลย จะหายกลัวนี่ก็ต้องใส่โดเกบิมานะครับ ชุดโดเกบิ แต่ว่าโดเกบิก็ ล้านกว่านะ เฉพาะการ์ดนะครับ ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะ ราคามันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันใช้ได้หลายหลายกรณี ป้องกันจู เพราะว่า skill โคตรโหด ตัวไหนมีก็ตามแต่นะ ไอ้เจ้า skill นี้โหดร้ายมาก แล้วก็บอส นางพญาผึ้ง มันก็จะจูบ่อยมากนะ เพราะฉะนั้นโดเกบิจึงขายได้ ราคา นะครับ นะฮะจะเห็นว่าจะมีบอสมอนไม่เยอะนะครับต้องเดินนะ หรือใครจะชอบวิ่งก็ตามแต่ผมชอบเดินไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆเจอทีละตัว คนโอ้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  คนก็ไม่เยอะเกินไป โอเค100มาทำไม มุดดิน อ้าว อ้าวกดผิด โอ้กดผิด ผมกดผิด เนี่ยคือผมไม่เก่งไงไม่ใช่ไม่เก่งเราไม่วอกนะ เราไม่วอกนะฮะก็แค่นี้แล้วกันนะ <laughs> จะมุดดินแล้วจะกินทุสึกไปกดมุดดินอีกมันอยู่ใกล้ๆกันวางนิ้วผิดนะคือไม่เก่งในเรื่องการแป้นพิมพ์เนี่ยเราเกินแล้ว นะฮะ เอาฉะนั้นก็คงจะไม่มีกำหนดนะเมื่อกี้น่าจะผ่านมาให้เท่าไหร่เองประมาณ 15-16 นาทีนะฮะโดยประมาณนะเท่าไหร่วะ ไม่น่าจะเกิน15 นาทีนะเพราะว่าเมื่อกี้อธิบายต้นคลิปก็มั่วๆอยู่ ก็จะบอกว่า สามารถมาล่าที่นี่ได้แล้วในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะไปชั้น4นะครับเดี๋ยวจะไปหาวิธีไปชั้น4ก่อนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวก็จะอัดคลิปแล้วก็จะ เวลอยู่ที่นี่ก่อนฮะเอาจนสักเนี่ยเวลอัพนะมัน90แล้วเนี่ย หรืออาจจะอยู่ที่นี่อีกสักวัน2วันนะก่อนที่ไปทำคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้จริงๆนะครับก็อย่างที่เพื่อนถามนะครับชั้น4นากาต้องใช้กุญแจนะครับแต่ว่ากุญแจมันมี2ดอกทั้งกุญแจทองและกุญแจเงินกุญแจเงินจะขายแพงกว่ากุญแจทองนะครับกุญแจเงินขายที่ประมาณ 30,000 อัพกุญแจทองอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ของคุณ YouTube กับมอนเวย์เขาพาไปที่ใช้กุญแจทองนะครับกุญแจทอง แต่อีกคนหนึ่งที่เขาแนะนำที่ผมไปหาข้อมูลมาเขาว่ามันอยู่ที่ไฮด้าแดงแล้วก็ที่มุมขวาล่างสุดจะมี NPC คุยนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้กุญแจเงินที่ตัวนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันหรือเพื่อนจะไปลองก็แล้วแต่นะครับหรือเพื่อนคนไหนที่มีข้อมูลก็ เมตตาบอกไว้ที่ใต้ข้อความให้มันชัดๆนะครับเยอะๆนะบอกแบบ กระปิดกระปอยไม่เอานะ <laughs> ไหนๆก็จะบอกแล้วก็เสียเวลาพิมพ์ก็ช่วยบอกให้มันเยอะๆหน่อยนะครับจะขอบคุณมากเลยบางคนก็ <laughs> บอกนะแต่ว่าบอกน้อยเหลือเกินนะครับบอกน้อยเหลือเกิน โอ้ยนะน่าเสียดายว่าจะเวลต่อตายเพราะนั้นก็รันคลิปเลยแล้วกันขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ขอบคุณมากครับ